เป็นเมนูที่ทุกคนค่ะได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือมัคคิอาโต้ค่ะ มันอร่อยค่ะ กลิ่นของคาราเมลของซอสค่ะเบาๆ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นเมนูที่อร่อยอร่อยมากๆนะคะ เป็นเมนูที่ทุกคนค่ะได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือมัคคิอาโต้ค่ะ แต่หน่อยก็จะมาแชร์นะคะมัคคิอาโต้ค่ะทั้ง 3 แบบเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูร้อน เมนูแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็เมนูแก้ว 22 ออนซ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ ว่าวัตถุดิบของเรานะคะมีอะไรกันบ้างเอ่ยเนาะ อย่างแรกเลยค่ะก็จะเป็นซอสนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นซอสของดาวินชีค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ กาแฟนะคะวันนี้ค่ะหน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์4นะคะคั่วกลางเข้มค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นนมสดรสจืดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ หน่อยชอบของ เอ็มมิลนะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะใช้เป็นไซรัปตัวเดียวกับของซอสนะคะ นั่นก็คือของดาวินชีค่ะ ก็จะใช้เป็นไซรัปคาราเมลนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นเมนูร้อนก่อนนะคะ นั่นก็คือมัคคิอาโต้ร้อนค่ะ ซึ่งมีมัคคิอาโต้ร้อนนะคะ หน่อยก็จะใช้กาแฟค่ะ1ช็อตค่ะ น้ำกาแฟ1ออนซ์นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะต้อง steam ฟองนมด้วยเนาะ นี่เลยค่ะ น้ำกาแฟนะคะ หน่อยได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนค่ะ นมร้อนนะคะ หน่อยก็ steam มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูร้อนนะคะของมัคคิอาโต้ค่ะ นั่นก็คือน้ำกาแฟ1ช็อตค่ะ หรือว่า 30 ml นะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ไซรัปค่ะ 1 ปั๊มค่ะ ปึ๊บค่ะ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นมสดค่ะที่เราเป่าร้อนนะคะ หรือว่านมร้อนนั่นเองค่ะ เราก็จะเทออกมาคล้ายๆกับลาเต้ร้อนนั่นแหละค่ะ เทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อย่าลืมนะคะ มาร์กด้วยนะคะ ก็จะเป็นมัคคิอาโต้เนาะ เราอยากจะใส่มาร์กแบบไหนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็เอาลายพื้นฐานเลยนะคะ ปึ๊บ ใครมีศิลปะอยู่ในหัวนะคะ อาจจะวาดได้สวยกว่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบพื้นฐานทั่วไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัคคิอาโต้ก็คือการมาร์กหน้านะคะ ให้เขาด้วยแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำแก้ว 16 ออนซ์กันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเมนูเย็นเนาะ ทีนี้ค่ะ พอเมนูเย็นนะคะ หน่อยก็จะใช้กาแฟ 2 ช็อตค่ะ น้ำกาแฟ 2 ออนซ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ หน่อยก็ทำกาแฟออกมา 2 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นนมสดคาราเมลกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตวงนมสดค่ะ ลงไปในนี้นะคะ ทั้งหมดค่ะ 4 ออนซ์ 3 แล้วก็อีก 1 ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ 4 ออนซ์ ทีนี้ค่ะ เมนูเย็นนะคะ สำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ หน่อยก็จะใส่ไซรัปนะคะ มาที่ 2 ปั๊มค่ะ เนาะ ปึ๊บ 1 2 ค่ะ เดี๋ยวเราก็คนๆๆๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มค่ะ แต่หน่อยลืมไปอย่างหนึ่งค่ะนะคะ ที่ไม่ควรลืมเลยนะคะ นั่นก็คือการปั๊มฟองนมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาปั๊มฟองนมกันก่อน <laughs> ทีนี้ค่ะก็ หน่อยก็จะปั๊มฟองนมนะคะ ทิ้งไว้ก่อนค่ะ หน่อยก็จะใส่นมนะคะ มาครึ่งพิชเชอร์ค่ะ แล้วก็ปั๊มจนกว่าจะหนืดมือนะคะ ฟองนมเขาก็จะขึ้นได้ดีค่ะ อันนี้วางไว้ก่อน พอเรารู้สึกหนืดมือแล้วนะคะ นี่เลยฟองเต็มเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม หรือว่าน็อกน้ำแข็งไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาเกิดการเซตตัวเกิดขึ้นค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ที่เหลือรอฟองนมนะคะ เขาเซตตัวค่ะ แล้วเราก็มาเทพร้อมๆกันเนาะทีนี้ค่ะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะทำกาแฟมา 2 ช็อตเหมือนเดิมเลยค่ะ ระหว่างนี้ค่ะที่เราทำกาแฟ 2 ช็อตน้ำกาแฟ 2 ออนซ์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำนมสดคาราเมลค่ะ รอไว้เหมือนเดิมนะคะ นมสดค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่ 5 ออนซ์ค่ะ 1 3 นะคะ แล้วก็อีก 2 ปุ๊บ 5 ออนซ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อยก็จะมาเพิ่มไซรัปค่ะ ไซรัปหน่อยจะใช้ 3 ปั๊มค่ะ หรือราวๆ 20 ml นะคะ 1 2 3 เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบความหวานนะคะ ที่เพิ่มความหวานค่ะ แนะนำว่าให้ไปเพิ่มนมผสมนะคะ ที่ครึ่งออนเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำกาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 2 ออนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวหน่อยใส่น้ำแข็งทั้งคู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หน่อยก็ใส่น้ำแข็งนะคะ มาเต็มแก้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ที่เหลือนะคะ ก็เทกาแฟค่ะลงไปนะคะ เดี๋ยวหน่อยเทแก้ว 16 ออนซ์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟองนมที่เราปั๊มทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมา top ด้านบนค่ะ top ไปเลย แล้วก็อย่าลืมค่ะ วาด ซอสด้วยนะคะ ลายทำมาหากินค่ะ วาดไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ มาแก้ว 22 ออนซ์ต่อเลยค่ะ ที่จริงแล้วมันเป็นแฝดนะคะ ปั๊มฟองนมตรงกลางเนาะ <laughs> ลืมปั๊มฟองนมก็เลยได้ทำสูตรทั้ง2สูตรค่ะ พร้อมๆกันเลย เราก็มาวาดค่ะ ปึ๊บ ดาว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ แล้วก็เมนูร้อนนะคะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทั้ง3ค่ะ เขามีรสชาติแบบไหนนะคะ แล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างเนาะ ทั้งสูตรแก้ว 16 ออนซ์ 22 ออนซ์ แล้วก็เมนูร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เมนูร้อนก่อนเลยค่ะ มันอร่อยค่ะ <laughs> แล้วก็คือด้วยความคาราเมลค่ะของดาวินชีนะคะ เขาค่อนข้างที่จะละมุนกันอยู่แล้วเนาะ ก็นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีความแบบใส่ไปแค่ปั๊มเดียวค่ะ เปลี่ยนรสชาติกาแฟของเรานะคะ ให้อร่อยขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วด้วยความที่ซอสนะคะ เขาแตะอยู่ตรงปากตรงนี้ค่ะ มันจะมีความแบบหวานๆของซอสค่ะ เข้าไปนะคะ เคลือบลงอีกทีนึงค่ะ มันก็จะให้ feel แบบ เอ้ย อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ 16 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวขอชิมนมคาราเมลก่อนเนาะ โห นมคาราเมลค่ะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นนมคาราเมลค่ะ แล้วก็มันมีความแบบหอมๆกรุ่นๆนะคะ เมนูนี้ค่ะ ใครมีลูกมีหลานนะคะ สามารถทำให้ชิมได้นะคะ เมนูนมด้านล่างนะ ที่เราใส่นมคาราเมลนะคะ วิธีการชิมนะคะ มี2แบบค่ะ คนแบบนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ดูดขึ้นเลย ความเข้มของกาแฟค่ะ เขาก็จะเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็มีความหอมของคาราเมลค่ะ ตีขึ้นมานะคะ มีความมันๆค่ะของฟองนมนะคะ แล้วก็ตกด้วยซอสนะคะ เขาจะมีความแบบกลิ่นของคาราเมลของซอสค่ะเบาๆนะคะ แบบนั้นเลย เดี๋ยวหน่อยขอชิมสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ แต่ว่าขอแบบดูดหลอดขึ้นนะคะเนาะ มันได้คนละ feel ค่ะ เวลาเราดูดหลอดขึ้นนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าได้นมค่ะ แล้วก็มาปนกับกาแฟด้านบนค่ะ แล้วมันก็จะมา mix กันในปากนะคะโอ้ยมันดีค่ะ มันดีนะ จะทานแบบไหนก็อร่อยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองไปทำตามค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลยังไงค่ะ กลับมาบอกหน่อยกันด้วยเนาะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
When we play our roles and ignore the problems.